วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปเปิดภาพสินสอดที่แท้จริงที่แพทริเซียกู๊ดได้รับนะคะ แล้วโน๊ตวิเศษเนี่ยเขาใช้สู่ขอแบบสมฐานะจริงๆ สมฐานะสะใภ้หมื่นล้านคนเล็กของตระกูลดังเบอร์ต้นของไทยเลยค่ะ ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ เพราะว่าคุณโน๊ตวิเศษเนี่ยทายาทหมื่นล้าน ได้มีการแต่งงานกับแพทริเซียกู๊ดไปแล้วนะคะ โดยภายในงานค่ะถูกจัดแบบเรียบง่ายนะคะ ท่ามกลางของครอบครัวทั้งสองฝ่ายอย่างอบอุ่นเลยค่ะทำพิธีแบบไทยจีนทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามฤกษ์นะคะ งานแต่งงานครั้งนี้ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยได้วันมงคลเลขสวยนะคะ นั่นคือวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง สองศูนย์สองสอง หรือว่า สองศูนย์ทับหนึ่งสองทับสองศูนย์สองสอง ค่ะโหเรียกได้ว่าเลขสวยเหมือนกันนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณโน๊ตวิเศษค่ะ ได้มีการออกมาเปิดใจนะคะ ถึงเรื่องราวของสินสอดที่ทำทุกอย่างอย่างทำทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามพิธีอ่ะคุณผู้ชม ส่วนมูลค่านั้นเนี่ยพ่อแม่ของคุณแพทไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรเลย ผมรู้สึกว่านี่แหละการที่แม่แพทเลี้ยงมาได้ขนาดนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าที่ผมไม่สามารถตอบแทนได้อยู่แล้ว ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ยกลูกสาวให้สัญญาว่าจะทำเต็มที่ โดยถึงแม้ว่าโน๊ตวิเศษค่ะ เขาจะไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขนะคะ ว่าสินสอดราคาเท่าไหร่ แต่คาดว่าทะลุ หนึ่งร้อย ล้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าสินสอดเบื้องต้นก็จะมีแหวนเพชรต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือคอนโดหรูแล้วก็เรือนหอกว่า หกสิบ ล้าน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ งานนี้นะคะจะได้เห็นภาพสินสอดในพิธีเนี่ยก็เห็นตามภาพที่เราเห็นเลยนั่นแหละค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านคนเล็กจริงๆค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friends ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น สี่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ